สวัสดีครับ ผม อาร์ ซี เอ็ม เอ ส Sport นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ Speed History นะครับผมเป็นรายการที่จะนำประวัติของนักแข่ง MOTO GP นะครับของบุคคลต่างๆนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมและใน อี พี ที่สองนี้นะครับผมก็จะเป็นคิวของนักแข่งที่มีเบอร์นะครับ สี่สิบสอง นะครับชื่ออเล็กลินนะครับผมทีมสีฟ้าซูซูกินะครับผมหวังว่าแฟนๆคนบ้าซูซูกินะครับผมจะชอบนะครับใน อี พี ที่สองนี้นะครับผมส่วนประวัติของอเล็กลินนะครับจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับอเล็กลินหรือชื่อเต็มๆของเขาก็คืออเล็กลิน นาวาโรเขาเกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่เมืองบาร์เซโลนาเมืองหลวงของแคว้นกาตาลุญญาประเทศสเปนและก็เป็นเมืองสำหรับสาย MOTO GP อย่างแท้จริงจุดเริ่มต้นในการเป็นนักแข่งขันของเขามาจากคนในครอบครัวเขาที่มีชื่อว่าลาฟาเอล ลินซึ่งเป็นพ่อของเขานั่นเองพ่อของอเล็กลินอยากที่จะเสริมสร้างร่างกายที่แข็งแรงให้กับลูกชายโดยได้สังเกตว่าอเล็กลินนั้นชื่นชอบความเร็วมาตั้งแต่เด็กจึงส่งเขาเข้าไปเรียนในวิชา Racing School และส่งเสริมให้เจ้าตัวได้ลงแข่งอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดจนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด อเล็กลินสามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศในรายการสเปนิชแกรนด์ปรีในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จนไปเข้าตาเอมิลิโอ อัลซามูรา เอสคานิมุย อดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ชาวสเปน เจ้าของทีมแข่งระดับโมโตทรีจึงได้ทำการเซ็นสัญญากับอเล็กลินและเริ่มต้นอาชีพนักแข่งอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสอง กับต้นสังกัดเอสเรลล่ากานิเซียซึ่งในปีแรกของ World จี พี ของอเล็กลินนั้นเลือกใช้หมายเลข สี่สิบสอง เป็นหมายเลขประจำตัวและใช้ยาวนานมาจนตลอดจนถึงปัจจุบันอเล็กลินได้รับรางวัล ซี อี วี ในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะก้าวขึ้นไปสู่การแข่งขัน โมโตทรี World Championship ในปี สองพันสิบสอง ในปีแรกกับระดับ โมโตทรี นั้นอเล็กลินได้โชว์ความสามารถไว้อย่างน่าประทับใจถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักแต่ก็คว้าไปได้หนึ่งโพเดียมกับอีกหนึ่งโพซิชั่นจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ห้าซึ่งแชมป์โมโตทรีในฤดูกาลนั้นก็คือซานโด คอร์ติส ที่ในปัจจุบันไปแข่งในรายการรองอย่าง ดับเบิลยู เอส บี เค กับทีม Yamaha จี อาร์ ที ในฤดูกาลนั้นอเล็กลินเรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับมาวริกวินยาเลส ที่ทั้งสองต่างคว้าโพเดียมด้วยกันมาตลอด อเล็กลินคว้าตำแหน่งโพลที่สเปนแกรนด์ปรี เขาขึ้นโพเดียมครั้งแรกในฝรั่งเศสด้วยอันดับที่สาม และในปี สองพันสิบสอง อเล็กลินได้ตำแหน่ง Rookie of the Year อีกด้วย ในปี สองพันสิบสาม เขายังคงแข่งขันกับทีม เอสเรล่ากานิเชีย ควบคู่ไปกับอเล็กมาเกส น้องชายของมาร์คมาเกส ในปีต่อมาฤดูกาล สองพันสิบสาม อเล็กลินยังคงอยู่กับต้นสังกัดเดิม แต่ในฤดูกาลนี้ทีมได้เปลี่ยนจากรถของซูเตอร์มาเป็นของ เค ที เอ็ม ซึ่งดูเหมือนจะเข้ามือของอเล็กลินเป็นอย่างมาก โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวประเดิมชัยชนะครั้งแรกใน World จี พี ได้ตั้งแต่สนามที่สองของการแข่งขันที่สนามออสติน สหรัฐอเมริกา และยังเก็บชัยชนะไปได้อีก ห้า สนามต่อจากนั้น ขึ้นไปฉลองบนโพเดียม สิบสี่ ครั้ง และได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งผู้นำอีก แปด ครั้ง เก็บไปได้ สามร้อยสิบเอ็ด คะแนน และปิดฉากฤดูกาลด้วยอันดับที่สอง โดยแชมป์ในปีนั้นก็คือ มาเวริก วินยาเลส ซึ่งกว่าที่จะตัดสินแชมป์ได้นั้น ก็ต้องไล่ล่ากันจนถึงสนามรองสุดท้าย ซึ่งเป็นการแข่งขันที่สนามโมเตกิ ประเทศญี่ปุ่น โดยมาเวริก วินยาเลส สามารถคว้าอันดับสองได้ ส่วนอเล็กพลาดไปเอง แต่ก็ยังเอารถกลับเข้ามาแข่งขันต่อได้ แต่ก็ไม่สามารถไล่ล่ามาเวริก วินยาเลสได้ทัน จบในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ต้องลุ้นให้มาเวริก วินยาเลสไม่จบการแข่งขันที่วาเลนเซีย แต่อะไรๆก็ไม่เป็นใจ มาเวริก วินยาเลส แสดงศักยภาพของแชมป์ด้วยการคว้าชัยชนะได้สำเร็จ ส่วนตัวอเล็กลินเองนั้นทำได้ดีที่สุดแค่อันดับสาม จบฤดูกาลด้วยอันดับที่สอง ด้วยระยะห่าง สิบสอง คะแนน และผลจากฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าจะส่งผลต่อเนื่องกับเจ้าตัว เพราะในฤดูกาลต่อมาเจ้าตัวฟอร์มหลุดลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าจะได้ทีมเดิมเข้ามาดูแลและเปลี่ยนแปลงตัวรถใหม่จาก เค ที เอ็ม เป็น Honda ก็ตาม ในปี สองพันสิบสี่ โดยฤดูกาล สองพันสิบสี่ นั้น อเล็กลินเขายังคงแข่งให้กับ เอสเรลล่า กานิเซีย คว้าชัยชนะมาได้เพียง สอง สนาม ขึ้นโพเดียม แปด ครั้ง และโพลอีก สี่ ครั้ง จบฤดูกาลด้วยอันดับที่สาม ตรงข้ามกับเพื่อนร่วมทีมอย่าง อเล็กมาเกส ที่ขับเคี่ยวกับแจ็คมิลเลอร์ ชนิดสนามต่อสนาม จนต้องตัดสินแชมป์กันในสนามสุดท้าย ในปี สองพันสิบห้า อเล็กรินตัดสินใจขยับตัวเองขึ้นไปหาความท้าทายใหม่ หลังจากได้รับการทาบทามจากทีม พอล เรซซิ่ง ที่ในช่วงเวลานั้นนำทีม ปาเจนิส อมาริลล่า เอช พี สี่สิบ อยู่ในระดับโมโตทู ที่เสียนักแข่งตัวหลักอย่างมาเวริก วินยาเลสไปให้กับทีม โมโต จี พี ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อโอกาสมาถึงอเล็กรินก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ลอยนวลแน่นอน และในปีนั้นเจ้าตัวได้เปลี่ยนจากหมายเลขประจำตัว สี่สิบสอง ไปเป็นหมายเลข สี่สิบ ในฤดูกาลแรกของ Intermediate Class ถึงจะไม่สามารถเก็บแชมป์สนามได้มากมายนัก แต่เจ้าตัวก็สามารถรักษาอันดับได้อย่างเป็นที่น่าพอใจ และจบการแข่งขันโดยได้โพเดียมมากถึง สิบ สนามและอีก สอง แชมป์ แค่ในปีแรกก็ได้ถึงตำแหน่งรองแชมป์เลยทีเดียว ส่วนในปีต่อมาเจ้าตัวยังคงอยู่กับต้นสังกัดเดิมและยังคงรักษาฟอร์มไว้ได้อย่างเหนียวแน่น จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ สาม และพร้อมไปต่อสู่ในระดับ โมโต จี พี ในปี สองพันสิบหก อเล็กรินยังอยู่กับต้นสังกัดเดิมอย่างปาเจนัส อามาริล่า เอช พี สี่สิบ ในปี สองพันสิบหก นี้ฤดูกาลเริ่มต้นด้วยดีสำหรับอเล็กรินโดยคว้าชัยชนะในออสตินและเลอมองและ เจ็ด โพเดียม อย่างไรก็ตามการตกต่ำในช่วงปลายฤดูกาลประกอบกับผลงานที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของโทมัส ลือที ส่งผลให้อเล็กรินจบฤดูกาลในอันดับที่ สาม ปี สองพันสิบเจ็ด ปีแรกของอเล็กรินบนสังเวียน โมโต จี พี เรียกได้ว่าเป็นการวัดรอยเท้าอีกครั้งระหว่างเจ้าตัวกับมาเวริกวินยาเลส เพราะอเล็กรินย้ายเข้ามาสังกัด เอ็กซ์สตาร์ ซูซูกิ เพื่อมาแทนมาเวริกวินยาเลส หลังจากมาเวริกวินยาเลสย้ายไปสังกัดกับทีมยามาฮ่าและด้วยผลงานที่มาเวริกวินยาเลสสร้างไว้กับทีม จนทำให้ทีมต้องเจอบททดสอบใหม่ในปีนั้น นั่นก็คือกติกา โอมแฟคทอรี่ ที่จะถูกจำกัดสิทธิ์ในการพัฒนาและทดสอบ นอกจากนี้เจ้าตัวยังต้องได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อมือในการฝึกซ้อมที่สนามออสติน จนต้องพักการแข่งขันไปนานกว่า สอง เดือน พลาดการลงสนามให้กับต้นสังกัดไป ห้า สนาม จบฤดูกาลแรกด้วยคะแนน ห้าสิบเก้า แต้ม อยู่ในอันดับที่ สิบหก ถือว่าเป็นอันดับที่อาจจะไม่น่าเกลียดนักอะไรสำหรับรุกกี้หน้าใหม่ แต่นั่นก็คืออันดับที่แย่ที่สุดในการแข่งอาชีพของอเล็กรินเลยก็ว่าได้ ดาวิเด บิวิโล หัวหน้าของทีมซูซูกิ โมโต จี พี ให้สัมภาษณ์ว่า อเล็กรินเป็นนักแข่งรุ่นใหม่ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขานั้นมีความสามารถเป็นอย่างมาก ซึ่งเขานั้นพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในหัวแถวตั้งแต่เขาเริ่มแข่งขันสนามแรก และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นเป็นนักแข่งแบบที่เราต้องการเป็นอย่างมากสำหรับอนาคตของเรา ส่วนการจับคู่กับทางแอนเดีย แอนโดนี นักแข่งอายุน้อยที่มีความสามารถเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้คู่นี้นั้นเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ฤดูกาล สองพันสิบแปด การกลับมาอีกครั้งหลังจากร่างกายและจิตใจที่ได้รับการฟื้นฟูอย่างเต็มที่ อเล็กรินพยายามอย่างหนักเพื่อการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไป และเจ้าตัวก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าหลังจากดาวีเด บิวิโอ ตัดสินใจที่จะเก็บเจ้าตัวไว้ใช้งานในฐานะตัวหลักของทีม และปล่อยให้อเล็กปากาโลออกจากทีมไป ซึ่งในช่วงเวลานั้นกลายเป็นความกดดันของอเล็กรินเป็นอย่างมาก แต่ในเมื่อคนมันจะมีของ จะอยู่ที่ไหนก็ยังฉายแสง อเล็กรินประกาศศักดาและตอบแทนคำเชื่อมั่นของเจ้าของทีมด้วยการขึ้นไปฉลองโพเดียมถึง ห้า ครั้ง เก็บไปได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ ห้า และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพความสามารถที่สามารถพัฒนาไปต่อได้ในระดับสูง ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ก่อนการแข่งขัน จี พี ฝรั่งเศส อเล็กรินได้รับการยืนยันว่าได้ลงสนามในการขยายเวลาถึง สอง ปีกับทีมซูซูกิ ซึ่งรับประกันตำแหน่งผู้ขับขี่ในโรงงานกับผู้ผลิตฮามามัตสึจนถึงปี สองพันยี่สิบ การต่อสัญญาของอเล็กรินเป็นที่มาของความภาคภูมิใจอย่างมากของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราหวังว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่คงอยู่เป็นเวลายาวนาน ชินอิจิ ซาฮาระ หัวหน้าโครงการกล่าวไว้ เราเริ่มการผจญภัยครั้งนี้กับเขาเมื่อปีที่แล้วโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะไม่เพียงแค่เห็นเขาเติบโตในฐานะนักแข่ง โมโต จี พี แต่ยังเติบโตและพัฒนาเราควบคู่ไปกับเขาด้วย ฉันเชื่อว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จเป็นกระบวนการที่ก้าวหน้าไปทีละขั้น ใช้เวลาที่เหมาะสม เรียนรู้จากข้อผิดพลาดและประโยชน์จากความสำเร็จ ทั้งอเล็กรินและทีมงานของเขา รวมถึงทีมซูซูกิ ทุกคนมีความก้าวหน้าที่โดดเด่น และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เราจึงมีความสุขมากที่มีโอกาสสร้างโครงการนี้ขึ้นอีก สอง ปี ในปี สองพันสิบเก้า ฤดูกาลที่เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคที่สุด ด้วยความต่อเนื่องของฟอร์มที่โดดเด่นของอเล็กริน เขาได้อันดับท็อป หก ติดต่อกันถึง สิบเอ็ด สนาม และยังสามารถคว้าแชมป์แรกของการแข่งขันที่สนามออสติน สนามเดียวกันที่เปิดตัวเขาในระดับโมโตทรีผ่านไปแล้ว ห้า สนาม เจ้าตัวมีคะแนนที่ เจ็ดสิบห้า คะแนน ห่างจากผู้นำอย่าง มาร์ค มาร์เกซ อยู่ที่ ยี่สิบ คะแนน และยังมีโอกาสที่จะสามารถขยับขึ้นไปให้ใกล้เคียงกว่านี้ โดยที่ยังเหลือการแข่งขันอีก สิบสาม สนาม อเล็กรินจบฤดูกาลนี้ด้วยคะแนนที่ สองร้อยห้า คะแนน ซึ่งทำให้เขาได้อันดับที่ สี่ ในการแข่งขันชิงแชมป์ซึ่งเป็นฤดูกาล โมโต จี พี ที่ดีที่สุดของเขาจนถึงปัจจุบัน และในปี สองพันยี่สิบ นี้ อเล็กรินก็ยังอยู่กับต้นสังกัดเดิม คือ Ecstar Suzuki และปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าข้อมูลผมหามาจากในเว็บบ้าง แล้วก็หาในจากกลุ่มเพื่อนๆต่างๆที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับกลุ่ม MOTO GP นะครับ แล้วก็การแข่งขัน MOTO GP ต่างๆนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผม ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่เป็นเวลานะครับผม เพราะว่าผมก็มีงานประจำด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากรายการต่างๆของช่อง เอ เอส Sport ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ส่วนผมก็จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขแล้วก็พัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามรายการอื่นๆของช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ